สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของกุ๊กกิกสาวน้อยลอ้งชานเนาะมื้อนี้เนาะท่าท่านผู้ชมกุ๊กกิ๊กจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวัดเนาะเนื่องจากพากันอันเด้อ <laughs> เออเนื่องจากเราพากันห่างหายกันไปโดนโดนแล้วเนาะท่านผู้ชมจะพาไปเบิ่งวัดเนาะว่าเป็นจังใดเนาะว่า อ่าไปฮอดจุด ว่าไปฮอดจุดจุดใดแล้วเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งวัดในบรรยากาศร้อนๆเย็นๆเนาะกับอ่าตอนค่ำๆนะคะท่านผู้ชมจะพาย่างไปเบิ่งเนาะ
ช่วงนี้ฝนตกต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มป่ง
แม่น
แต่ว่าภูก็แดงซาดลาดไฟเริ่มป่า
แต่ผูแต่ผูก็ยังแดงคือเก่าแต่ทางกล้องเที่ยวงามอุ้มหุมเลย ในยูฮันก็เป็นดานหินเนาะ
อืม
ตัวนั้นยังบ่ทันได้ไปประจนภัยนอนปานนี้ก่อน
นอนไม่ไฟจะไหม้หัว แต่ว่าอยู่ เดินหญ้าเดินต้นไม้อยู่กลางบ้านนี่เริ่มงามละ นี่รถอีแตนเพิ่นกะไถปลูกหญ้า
เพิ่นสิปลูกเขาอ่ะ
ปลูกหญ้า
โครงการปลูกบอกเอาแม่ไฟจุกแม่
จูดขี้เหงื่อ
อ๋อ อ้าวแม่ป้ายไปเสร็จละ
หายละ
ว่าเอาออกอะไรมันตกเอง
ตกเองติ
งามช่วงนี้มากไหมก็จะออกไล่เนาะแม่เนาะ
เออ
เพราะว่า
ไม้เริ่มแตกดอกแตกนั้นฝนตกเลย
แต่ว่ามากอันมะม่วงนี่หมดละ อ่ากำลังเป็นนี่ก็คือแม่นมากอันน้ำใหญ่แล้วก็มังเงาะแม่เนาะ
แม่น
มะม่วงตอนนี้กำลังสุกแต่ก็บางส่วนก็หมดละ แต่ส่วนกุ๊กกิ๊กบ่เคยได้กิน
ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งอยู่วัดกันโอ้เบิ่งพักแม่ก่อน นี่หมักบุบทั่วหมักบวบ หอม เต็ม
ของแท้
ไปไปเบิ่งวัด
ตอนนี้เรากำลังชอบเบิ่งแมงแข่งเหือนเขาที่นี่นี่แม่ฮันแน่
เออ ถ้าคันเท้าเคาะมันมันก็บิน
บ่คุบทัน นี่เขาเห็น
บิน
เขาเห็นแมงแคงเนาะนี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ แมงแคงใหญ่
เอายางย่อมเอา
เสร็จกองแป๊บ ไป มาพากันย่างไปเบิ่งวัดอ้าว อยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบานประตู นั่นแม่เนาะ แล้วเราบอกบานประตูกะ
แล้วคนเอ็ดอยู่ยังเด็ก
นี่ งานกุฏิอย่าพรเด้
เออ
ดอกไม้อันนี้คือ บงกระเล่นไล่แบบโคตรๆเลย ไป เข้ามาถึงในวัดแล้ว นี่ ในวัดก็จะประมาณนี้ยังงามคือเก่า เพิ่มเติมหญ้าขวากขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่ายามฝนหญ้าลายเนาะแม่เนาะ
เขาที่ดูเบิ้งฮูก่อนว่ามันยังจะพา
ไป
มีสภาเข้ามาโอ้อันนี้เฮ็ดเล็กเลย
มันน้ำเซาะบ่แม่
บ้าน น้ำเซาะรถตอนนั้นไม่ถึงที่จอดตูมันที่มันโอน
อ๋อ ทดจก มุนมลวัดทะจกเขา มาเนาะ
เอออย่างแปดขาบอก กายที่บอก
นี่เรามาฮอดวัด
สอง สี่ ห้า หกเจ็ดแปดโอ้แปดแท้
ยังแปดภาพ
พอดียังแปดแท้ แปดภาพแต่ว่า
ภาพ
มีสภาครบแล้วเนาะ
เอ้าครบแล้วบ่
ครบแล้วถ้าพาปฏิเสกเบิ่งสร้างนายสร้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะแม่
เออ
ครบละตินี่
ครบแล้วจากยู
ศรัทธาจาก
เอสเอ
ยู เอส เอ หมดเลยบ่ ศรัทธาจาก ยู เอส เอ คือเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหลายที่สุดเลยนะแม่เนาะ
จาก
เอ้า
จากประเทศไทยเราก็ไล่
เออแม่น ซ้ำๆกันอ้าวแม่ไม่เดี๋ยวนี้
ไล่ที่เจียมสิว่ามาเบิ่งอันกุฏิหลังไม้ว่าความคืบหน้าพอเสียละ
อ๋อ วัดยังมื่นคือเก่าเลย
งาม
นี่
มันหุ่งนี่ก็ห้วยแล้วเนาะ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา อันนี้อันโตเพิ่นย่อยนี่แม่นตั้งแต่มืออันอันเด็กเกาะ มือมือพับป้า ตัวนี้เป็นกุฏิเก่าที่เพิ่นม้างออกไป มันยากควกมันก็ต้องโจรทรงขึ้นจังสิ อยู่นี่มันก็จะติดกับวิวธรรมศาสตร์ นี่ เพิ่มเติมคือมีอันนี้เข้ามาก็คือ อันบานประตูวัด
นี่บ้านประตูนี่เป็นนั่น ประชาชนบ้านเฮาเพิ่น
อายับออกดู
บริจาคเก็บเงินเก็บคำกันใส่ก็เลยได้บ้านประตูนี่มันบ้านประตูนี่มันสิเป็นเศร้าเก้า ไม้เก้าจากการมาคุติเนาะ
อืม อ๋อ
อืมพอเลยเอ็ดลูก
พอน้องโบ อันนั้นจะเป็นซองลม
อยู่พุ่นไปไปเบิ่งกุฏิ
ซองลม เป็นกุฏิเราต้องโจรทรงขึ้นสูงๆ
เนาะเนี่ยพวกไล่เนาะ
เราว่าเราสิได้ เราจะได้ทรงไม้เนาะ อันนี้เป็นห่อกองบ้านเฮาน้อยๆเนาะแม่เนาะทางในก็จะเป็นบ้านเก็บอันเดเกาะเข้าห้องหั้นนะกันบ่
เก็บเครื่องเก็บของโอ้ยอย่าไปตีได้สิบ้าเด้เป็นที่เทศเด้
หาย
โอ้เก็บยอดอันนี้ไปซุปกินเลย
เนี่ยพวก ผักสะโอ้อุ้ยนี่ป้าท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออันทรายที่เพิ่นเอามาตบในมือ อ่า ตบพระทรายในมืออันปีใหม่หั่นน่ะแม่เนาะกุ๊กกิ๊กบ่อยู่บ้าน
โอ้บางยอดมันต้นอยู่ทางด้านล่างเนาะ
นี่ โอ้เพิ่นตัดแม่นบ่
มาเก็บไปซุปกินเนาะ
<laughs>
เก็บไปซุปกินเลยเนาะ
อันนี้ก็ยังเป็นคือเก่าอยู่
ยังเป็นคือเก้าเนาะดินบล็อก ดินบล็อกเฮาแม่นศรัทธาจากประเทศไทย
อ่า
จากประเทศไทยเพิ่นช่วยเหลือมาคือห้าร้อยก้อนเนาะเพิ่นว่าหมดอยู่วัดนี่บางทีก็สิกายบางทีก็บ่นั่นเนาะเพิ่นว่าหมดสองพันสองพันก้อน
เพราะมันมีห้องซอกแซกหลายแม่นบ่
อืม อ่าถ้าว่าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากช่วยเหลือเนาะเฮ็ดสร้างกุฏิบ้านพนหัวม่วงของพวกเฮาเพราะว่าสร้างอารามก็ได้สำเร็จไปจาก เอฟ ซี หลายๆทุกคนแห้งแล้ววันนี้ก็มาต่อกุฏิเนาะต่อกุฏินี่ก็ยังขาดหลายเนาะกุฏินี่เนาะได้มุงหลังคอกหลังคาผ้าป้าเมื่อกี้ก็ได้มุงหลังคาได้ยังฮันแล้วก็บัดนี้กันคันว่ามีจิตใจใส่ศรัทธาเฮาก็อยากได้เป็นปูน ปูนแล้วก็ดินบล็อกเนาะเพื่อมาก่อเพราะว่าจะฮอดบ้านเธอแล้วเนาะ <laughs> ถ้าว่าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาก็สิอยากช่วยกินทานช่วยเหลือ สร้างวัดสร้างวานำพวกเฮาเนาะก็คือ ตอนนี้ต้องเฮาต้องการคือปูนดินบล็อก เพราะว่าวงประตูเฮาก็ได้ไทยบ้านเฮาเพิ่นได้ฮิบโฮมเงินมาสร้างแล้วได้แตะวงได้บ่ทันได้บานแล้วก็บัดนี้ก็ยังปูนยังดินบล็อกค่ะได้ปูนได้ดินบล็อกอะจากทางนี้ก็ยังขาดทาง <laughs> เพราะว่าไทยบ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็ยามให้น้ำนาเนาะเฮาก็สิมาก่ออ้อม
บ่เป็นเด้อเฮาก็รวมบ้านเอาเอ็ดกอหั่นกะ <laughs> อืม
เนาะ รวมบ้านก็สิบ่ปานใดดอกมีแต่นั่นก็ลองเบิ่งเนาะ
ฮอดมือก่อน
จะเออฮอดมือก่อนมีแต่ช่วยช่วยกัน <laughs> เอฟ ซี ทุกคนแห่งจากไทยจากอเมริกาเลยจากลาวเนาะไปต้องการสร้างทำบุญร่วมกันอยู่บ้านโพนม่วงเมืองล้องชานเนาะกะ ติดต่อมาได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเฮาหลายละ ส่วน
ช่วยจนกุฏิก็จนแล้ว
สำเร็จทุกอย่าง อย่างกุฏิแหละนี่
อ่า เออ กุฏิยังบ่แล้ว
เออเพราะว่า
อารามแล้วล่ะ
อารามแล้วละกุฏิถ้าว่าเราสร้างกุฏิสำเร็จภายในปีนี้เนาะ แล้วปีหน้าเราก็สิจัดงานเฉลิมฉลอง เฮ็ดบุญเฉลิมฉลองกุฏิกับกัน
ประจำปีเลยแม่นบ่
ห่อแจกอาราม กัน เราก็สิมีส่วนใดส่วนเสียอยู่นำวัดนี่ได้นี่เบิ่งนี่ เราก็สิเก็บยอดผัก <laughs> เป็นยอดผักอยู่นี่
เก็บยอดผัก
ยอดผักแม่แนวมักแม่นี่ดูนี่นะโอ้อยากพวกไล่แล้วเนาะ
ก็ว่า
เก็บยอดสะออนนี่ไปซุปกิน
ผักสะออนผักไส้เดือน
อืม โอ้มื้อแรกได้เมนูซุปผักแล้วนี่มาเห็นผักอยู่วัดอยู่ว่าข้อได้เด้ออย่าพอเด้อ บ่พอก็สิได้ดอกเพราะว่ามันหกบ่สิได้ตัดทิ่มบ่มีผู้เลือกกิน
แม่นแม่อนามัยคือแทน
อนามัยจะยอด
อนามัยที่ยอดทางไว้คือเก่า ได้แม่ยอดนี้ก็งามก็
ก็ถือว่าได้ไหวเติบ
บุดเดียวได้ซ้ำนี้ละ
อืม
นี่ยอด
มีทุกหนแห้งมาช่วยนี่ว่ามันต้นก็มี นี่เราก็สิได้เคี่ยนี่ลงมาท่มใส่นี่
แม่นเพราะว่าอยู่หันมันก็เลื่อแล้วเนาะ
อืม ก็มี
ออกให้งานบ้านเขาก็ได้แล้ว
ก็มีแบบนี้แหละเนาะถ้าว่าไป ต้องการช่วยเหลือ กินทาน ทำบุญทำทานบ่แม่นกินทาน <laughs> ทำบุญทำทาน สร้างวัดสร้างกุฏิ ก็ ช่วยได้เนาะติดต่อมาทางกุ๊กกิ๊กแม่กุ๊กกิ๊ก เขาก็สิ ให้ศรัทธาเพิ่นบอกเอาไปซื้อนี่เด้อเอาไปเฮ็ดนี่เด้อแล้วเราก็เฮ็ดตามเนาะ
แม่น แม่จำปีก็แต่งตัวสวยงามเลยเนาะ
นุ่ง นุ่งทรง ฮ้อน นุ่งเสื้ออันนี้แต่นุ่งทรง
อืม โฟกัสเกิบ
เกิบกับอีแตะ
<laughs>
ง่ายๆเลย
ง่ายๆอยู่สบายสบายเนาะ
เอาวันนี้เราก็สิเก็บผักต่อ
แม่เราก็จะเก็บผักเมื่อซุปกิน
วัดวาอารามเราก็งาม
โอ้ตาย <laughs> ก็เป็นสัตว์เด็ดเมื่อกี้นี่
กลับมาอาราม
เจ็บ
โอ
อืม้
ยผักกินผักกินยา แม่สิมักสุกผัก สิร้อยยอดมันต้นเนี่ยพอนี่นะ
เราเป็นเดือนยาพ่อก็บ่ได้กิน เพราะว่ายาพ่อเฮ็ดบ่ได้ ซุปแล้วก็ใส่บ้านต่อ ใส่บ้านหน้าบ้านต่อ อันนั้นก็เป็นส่วนของชาวบ้านป้าแม่
นี่พี่สายบอกเลยล่ะฮะ
มุมบักงามๆเลยอยู่นี่
ชาวไร่ดิ
แม่นกกพร้าวนี่ก็งามเนาะ ไป มาท่านผู้ชม คลิปนี้กุ๊กกิ๊กกะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวัดวาอารามของบ้านพลม่วงเนาะ ถ้าเพออ่า ถ้าใครใจดีค่ะ สามารถส่งเงินมาทางแม่กุ๊กกิ๊กและกุ๊กกิ๊กได้เนาะจะพากันมาสร้างกุฏิหลังนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการขึ้นวัดใหม่ถ้าสำเร็จแล้วนะแม่เนาะ
สลองเฮ็ดบุญสลอง
เออสลองสลอง ถ้าตัวนี้แล้วก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละอีบานพลม่วงเขาเนาะ
แม่น ถ้าได้กุฏิก็คือสิ
ถ้า ถ้ากุฏิตัวนี้หมดแล้วก็ก็กุฏินี้แล้วก็คือจะสำเร็จเลยเนาะท่านผู้ชม เติบ
สำเร็จกุฏิว่าติอย่างอันใหม่อีก
กุฏิก็น่าจะยึดซ้ำนี่แหละเนาะ แล้วก็ห้องน้ำในนึง <laughs>
ห้องน้ำก็ยังติดกะโหล
แม่นแล้วก็จะประมาณนี้เลยเนาะท่านผู้ชม
ก็สร้างไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆกันยังกำพ่อกำแพงยังทุกอย่าง
นี่
เฮ็ดไป
สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกุ๊กกิ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีและสวัสดีเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ